สวัสดีครับ ในทางหุ้นดาวโจนส์3รัฐประจำวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะฮะ ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะครับ ลองเข้าไปศึกษากันดู เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ มีทั้งหมด 3 คลิป 3 EP เข้าไปดูให้ครบนะครับ จะได้มีเทคนิคในการเล่นกัน มาเริ่มในทางวันนี้กันนะฮะ ผลเมื่อวันศุกร์นะครับ เยอรมัน 6 6 4 9 6 เข้าเจาะ 6 4 4 6 ครับ ในทางวันนี้ครับเด่นตัวแรก 5 ตัวเจาะฮะ 50 52 53 54 57 58 ครับ เด่นอีกตัว 4 ตัวเจาะฮะ 40 41 42 43 46 49 ครับ รูดไปก่อนนะครับ ทุกหวยทุกหุ้น ตัวเจาะก็แล้วแต่ชอบฮะ ต่อมาดาวโจนส์ครับ ผลเมื่อวันศุกร์ 2 1 3 6 8 เข้าเจาะ 1 3 บน เข้ารูด 8 ล่างครับ ในดาวนี้ครับ เด่นตัวแรก 4 ตัวเจาะฮะ 40 42 45 46 48 แล้วก็ 49 ครับ เด่นอีกตัวก็คือ 5 ตัวเจาะนะฮะ 51 52 53 54 58 แล้วก็ 59 ครับ ต่อมา รัสเซียนะฮะ เด่นตัวแรกครับ 2 ตัวเจาะ 20 23 24 25 28 29 ครับ เด่นอีกตัวฮะ 5อ๋อขออภัย 1 ครับ ตัวเจาะ 10 12 15 16 17 18 ครับ สุดท้ายอังกฤษ เด่นตัวแรกคือ 9 ครับ ตัวเจาะ 90 91 93 94 95 98 ครับ เด่นอีกตัว 2 ตัวเจาะนะฮะ 21 23 24 26 28 แล้วก็ 29 ครับ ลองพิจารณาดูนะครับในตอนนี้ผมให้ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ